สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับไปอีกครั้งนะสำหรับเกม All Star Tower Defense นะครับ ตอนนี้เกมก็ได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Summer Event Update มาแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวมีอะไรให้หาเนี่ย เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับ มีโค้ดใหม่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปอัปเดตกันนะครับงั้นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอฝากอะไรนิดนึงนะขอแนะนำ bew pakorn shop ถ้าคุณอยากเทพในเกมอะไร Crossover มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการตี Snow Monarch หรือการทำคอน rank เอส เอส มีครบจบในที่เดียว ugphone ไม่ว่าคุณจะเปิดไว้ไปตกปลา ไปตีกอล์ฟหรือจะออกไปเล่นเกมอื่น ก็สามารถทำได้ง่ายๆ กลับเข้ามาเกมของเราก็ยังคง เอ เอฟ เค แบบ cool ๆยังใส่โค้ด ZRG ZRG เอาไปเป็นส่วนลดหรือเพิ่มเวลาได้ฟรีนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากการแจกโค้ดเลยนะครับ โค้ดจะมี สาม และ สี่ โค้ดนะครับผมจะมี หนึ่ง โค้ดนะครับ เป็นโค้ดของยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็อีก สาม โค้ดนะครับผมเป็นโค้ดปกติที่ทุกคนหรือคนธรรมดาสามารถใส่ได้นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าวิธีการได้ยศ content creator เนี่ยหายังไงนะครับ ก็คือยศอันนี้เลยนะครับ นี่ ถ้าคุณมียศอันนี้นะครับ คุณจะสามารถใส่โค้ดได้นะครับนี่ถ้าอยากรู้นะครับก็ฝากคนกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการหายศนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวแจกโค้ดที่สามารถใส่ได้ในธรรมดาก่อนนะครับ จะมีทั้งหมด สาม โค้ดนะครับผม กดมาที่นี่ครับรูปนกทวิตเตอร์นะครับ พิมพ์ตามผมเลยนะครับ U P D สอง แบบนี้นะครับผม แล้วก็กดใช้เลยปุ๊บเนี่ยครับจะได้เพชรสี่ร้อยนะครับ แล้วก็ reroll สามสิบ stack ได้อีก ยี่สิบ นะครับเยอะนะ ถือว่าแค่เยอะนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ Next Light Go ห้าร้อย เค นะครับผมอีกโค้ดหนึ่งไป ก็จะได้เพชรอีก สี่ร้อย ครับ แล้วก็ reroll อีก ยี่สิบโอ้ยให้จุกมาก ให้กันจุกๆ แล้วก็โค้ดสุดท้ายนะครับ นี่เลย thank you for like หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็สามารถดูได้เลยหรือว่าจะดูในคอมเมนต์ก็ได้นะเผื่อจะมีคนเขียนโค้ดไว้ในคอมเมนต์นะครับผม อ่ะ กด redeem เลย ได้เพชรอีก สี่ร้อย นะครับ reroll ยี่สิบ stack dice นะครับ แล้วก็ได้ผลไม้ด้วยนะ เอามารีเส้นทางนะครับ แล้วก็โค้ดสุดท้ายนะครับ เป็นโค้ดสำหรับยูทูบเบอร์นะครับผมใส่ content creator แบบนี้ก่อนนะต้องใส่ก่อนนะ เออ บางคนอาจจะมียศแต่อาจจะลืมใส่เนาะ ใส่แล้วก็พิมพ์ตามผมนะ อ่ะ โอเคครับ ต่อไปถึงช่วงสรุปอัปเดตแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปอัปเดตกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ถามว่ามีเยอะไหมก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผมก็มีอะไรให้ทำอ่ะ ตามสไตล์ All Star Tower Defense เก็บตัวแล้วก็รอเทรดได้ พอเทรดได้ก็เอาตัวไปแลกเปลี่ยนกันเหมือนเดิมครับ เหมือนกับภาคแรกเลยเนาะ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเริ่มจากอัปเดตแรกเลยไหมว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ภาพขึ้นมาเลยนะครับผม นี่นะครับ Summer Event อัปเดตแล้วนะครับ เริ่มจากอันแรกนะครับผม Summer Raid Ad นะครับผมก็เดี๋ยวผมพาไปดูกันเดี๋ยวผมขอพูดทั้งหมดก่อนนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมี อ่าด่านใหม่นะที่เราได้เล่นกันนะครับ สามารถเล่นได้ หก คนนะครับผมแล้วก็ธาตุของ monster เนี่ยจะเปลี่ยนทุกๆ สี่ ชั่วโมงนะครับของที่จะได้นะก็จะเป็นอ่า currency นะครับหรือเป็นค่าเงินที่เอาไว้แลกของได้ เป็นพวกตัว EXP นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ Alligator นะครับก็คือ Crocodile นะครับจาก One Piece นะครับแล้วก็จะมี Summer Shop มานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้วยนะครับแล้วก็ระบบพลุนะครับ Firework System นะครับใครเล่นภาคเก่ามาเนี่ยน่าจะเคยเล่นกันนะครับผมเล่นด่านนะครับ Stage หรือ Raid นะครับผมก็จริงๆ น่าจะหลายด่านแล้วมีโอกาสได้พลุนะครับผมพลุเนี่ยจะเป็นอ่าของ Limited นะครับเหมือน Void Back นะครับที่เล่นใน Infinity นะครับก็จะมีโอกาสสุ่มได้ Shark Ninja Mercury Guardian นะครับแล้วก็ Silent Swordman นะครับก็ตัวแรกเนี่ยน่าจะเป็นคิซาเมะนะผมว่าแต่ว่าอีกสองตัวนี้ยังไม่แน่ใจนะครับมีทั้งหมด สองหมื่น ตัวนะครับโอ้โหตัว rare อีกแล้ว ใครเป็นสายสะสมนะครับแนะนำหาให้หมดเลยนะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับผมจะเป็นอีเวนต์นะครับผมก็ทำอีเวนต์อะไรให้เสร็จนะครับทุกคนอยู่ทีมอะไรกันบ้างเออผมลืมถามไปเลยนะครับก็พอจบแล้วก็จะมีโอกาสได้ box หนึ่ง box สองและ box สามนะครับเป็น limited item นะครับน่าจะได้ทุกคนนะน่าจะไม่ใช่สุ่มนะครับถ้าทีมไหนชนะน่าจะได้ทุกคนนะครับแล้วก็ใครอยู่ทีมไหนบ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวเอาภาพลงก่อนอ่ะนี่ครับอีเวนต์นะครับจะอยู่ตรงไทโอนะครับหรือว่าปากงูตรงนี้เลยนะครับนี่ครับก็กด E ได้เลยนะครับก็จะได้ของประมาณนี้นะครับนี่เลยครับได้ Summer Coin นะครับเอาไปแลกของได้แล้วก็ได้ Crocodile นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับจุดแรกที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะมามาตรงนี้เลยครับนี่ครับคุณคุณไหมคุณคุณไหมกด E ครับแล้วก็กดที่ Summer Shop ครับผมนี่ครับก็เราสามารถเอาเหรียญตรงนี้เนี่ยมาแลกของได้นะครับนี่มี reroll ด้วยนะแลกได้หนึ่งร้อยอันนะครับแต่ก็มี surfboard อุ้ยเฟี้ยวว่ะเฟี้ยวเฟี้ยวอันนี้น่าจะเป็นของ Evo ป่ะอันนี้น่าจะใช่นะครับน่าจะเป็นของ Evo แล้วก็จะมีอีกอันนึงนะเป็นนี่ครับ Summer Event ตรงนี้นะครับนี่ครับก็แบ่งฝั่งนะครับเล่น ผมอยู่ Marine นะเออมีใครอยู่ Marine เหมือนผมไหมก็สามารถสวิชทีมได้นะครับเหมือนว่าสวิชทีมเนี่ยจะเสียห้าสิบ Robux มั้งนะครับแต่ผมไม่ไม่ย้ายแล้วกันอยู่ทีมนี้แหละนะครับใครอยู่ทีมไหนบ้างก็อย่าลืมเม้นบอกนะใต้คลิปนี้นะแล้วก็ต่อไปนะเดี๋ยวภาพขึ้นมาเลยนะผมเป็น Story Map ด่านใหม่นะครับผมก็อยู่ใน Challenge ด้วยนะอืมแล้วก็ banner นะครับมีการปรับนะครับผม New Banner นะครับมีตัวลับหรือตัว Unbound ใหม่นะเป็น Spider Boss นะครับสามารถหาได้จาก Banner Y นะครับแล้วก็โคคุชิโบเนี่ยยังคงหาได้จาก Banner X แบบเดิมนะครับตอนนี้ก็แยกกันอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็จะมี Killer Killer ที่นี่น่าจะเป็นคีรัวนะครับมีคีรัวห้าดาวนะครับผมแล้วก็คีรัวกับกอนนะครับสามารถ team up กันได้นะครับเหมือนพวกอ่าทันจิโร่กับเนซึโกะที่มันสามารถแบบอยู่ทีมเดียวกันได้แบบกลายเป็นตัวเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีแอสตานะครับแอสตาสามารถ อีโวได้แล้วนะครับแล้วก็ เอส ได้รับการ buff ด้วยนะอันนี้ buff อะไรผมยังไม่แน่ใจนะยังไม่ค่อยได้เอามาเล่นเลยนะครับ เอส แล้วก็มีการปรับ matchmaking นะให้คนมันเล่นเยอะขึ้นนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยกด matchmaking เนี่ยมาเล่นได้แค่ สอง คนใช่ไหม ตอนนี้น่าจะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็มีการปรับ ยู ไอ ใหม่นะให้มันเคลียร์ยิ่งขึ้นนะครับ ต่อเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะ ภาพขึ้นมา อันนี้คือการเปลี่ยนนะครับผมก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ไอ วี นะครับ หรือ อี เอ็กซ์ พี Level สี่ จากภารกิจรายวันด้วยนะอืมครั้งนี้โคตรดี ดีมากๆนะครับ แล้วก็กระเป๋าครับ กระเป๋าจาก Infinity ตอนแรกเนี่ยจะเก็บได้ เก้าสิบเก้า เนาะ ใครใช้ ugphone เนี่ยน่าจะมีปัญหาตรงนี้กัน คือพี่ครับผม เอ เอฟ เค ugphone เก็บไว้ เก้าสิบเก้า อันเองมันตันแล้วครับ ต้องมาเปิด แต่รอบนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดีมาก เพิ่มมาโคตรเยอะเลยครับ เยอะมากจริงนะครับ ต่อไปก็เป็นพวกอ่าของทั่วไปเนาะ เดี๋ยวไปที่ Dungeon System เลยนะครับ Dungeon Shop นะครับผมก็เพิ่มมานะครับ ก็จะได้เป็น Dungeon Coin นะครับ Dungeon ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอ่าตัว Aqua นะครับผมก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ แล้วก็ Trial นะครับหนึ่งและสองเนี่ย ร้านค้าได้ทำการปรับแล้วนะครับผมก็คือ reset สมมติว่าคุณเคยซื้อ reroll ไปแล้วใช่ไหมมันก็จะสามารถซื้อได้ใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเอาภาพลงก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดู Aqua ก่อนว่าร้านแรกเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับชึบชึบอ่านี่ครับนี่ครับนี่ครับ ตรงนี้เลยนะครับ สามารถแลกของได้นะครับ นี่เป็นพวก reroll นะครับ แล้วก็สามารถเอาโกตรงนี้ไปขายเป็นทองได้นะนี่มี Lucky Boost ครับอ้าวมีท่าเต้นใหม่ด้วยนะ Seam Dance นะครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ ต่อไปนะผมอันสุดท้ายนะครับ ผมภาพขึ้นไปเลยนะครับ เป็น New เอ็น พี ซี Mission นะครับ ก็ตามชื่อเลยนะครับ เป็นตัว Evo ใหม่นะ ก็น่าจะเป็นพวกอ่าคีรัวแอตตานะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี Blessing ใหม่ใช่ครับ ตัวแรกครับคือ Aqua Water Goddess ครับ ตอนนี้เนี่ยมี Blessing ของ Aqua แล้ว ซึ่งผมอยากได้มาก แล้วก็ในคลิปนี้ผมมีรูปให้ทุกคนดูด้วยนะว่าเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวภาพขึ้นมาเลยครับ เป็นเครดิตนะเป็นของคนใน Discord นะครับ แล้วก็ตัวอื่นเนี่ยผมยังไม่มีเนาะ เออ ก็เลยยังไม่ได้พูดถึงนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตในอัปเดตนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับในไลฟ์สดวันนี้นะครับ ตอนไม่ใช่วันนี้สิ พรุ่งนี้ตอนเย็นๆนะครับ ตอนเย็นๆบ่ายๆครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บ alligator กันนะครับ หรือ crocodile กันนะครับ แล้วก็ Aqua เนี่ย Blessing แม่งเท่มาก โคตรเท่นะครับ ซึ่งผมอยากได้มากเลยแต่ก็ยังไม่ได้เลยนะครับ ก่อนจะจากไปกันนะครับ เดี๋ยวผมขอสุ่มซะหน่อย เดี๋ยวผมขอสุ่มซะหน่อยครับ ผมมีเพชรตั้งสองหมื่นเนี่ยสุ่มซะหน่อยไปหน้ามาครับ เดี๋ยวผมไปสุ่มนอกรอบด้วยครับ ก็ใครสุ่มได้ตัวอะไรบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะอยากไปฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีไปครับผม เย้